สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับครูออฟก็จะมาแชร์วิธีการแกะดอกแก้วจากกระเทียมโทน เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำครับ แกะเปลือกกระเทียมโทนออกครับ ปอกเปลือกออกระวังอย่าให้ปลายมีดโดนผิวเทียมนะครับ ได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ เราจะใช้ฝั่งหางนะครับในการแกะดอกครับ ดอกแก้วของเราจะมีห้ากลีบนะครับ เอียงมีดเล็กน้อย แล้วก็ปาดกลีบโค้งครับ ปลายมีดปักลงไปให้ลึกนิดนึงนะครับ ปลายมีดจะไปตัดกันอยู่ข้างล่างนะครับ กลีบที่สองครับ กลีบที่สาม กลีบที่สี่ครับ กลีบที่ห้าก็จะลงพอดีนะครับ ห้ากลีบ จากนั้นก็แกะออกครับ ก็จะได้ดอกแก้วหน้าตาประมาณนี้นะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการแกะสลักดอกแก้ว จากกระเทียมโทน หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ